สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอลเล่คลิปนี้แอดมินก็จะพาทุกคนมาอัปเดตข่าวสารของสาวไทยของเราที่แน่นอนนะครับว่าตอนนี้ได้กำลังทยอยเดินทางไปร่วมเล่นให้กับสโมสรของตัวเองในลีกต่างประเทศ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการฝึกซ้อมนั่นเองครับ เพื่อที่จะให้มีความเข้าขากับระบบทีมในสโมสรของเขานั่นเอง ซึ่งคลิปนี้แอดมินจะมาพูดถึงโมเมนต์ความน่ารักมิตรภาพสุดน่ารักของดาวตบต่างชาติของทีมอารันมาเละนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าอารันมาเละก็ได้ประกาศตัวสาวไทยของเราอย่างเป็นทางการก็คือยูฟ่าดลพรนั่นเอง แล้วอีกคนหนึ่งชาวต่างชาติอีกคนหนึ่งก็คืออเล็กซานดราคนนี้เลยครับ ที่อยู่ทีมเดียวกับยูฟ่าของเรา ซึ่งนี่แหละครับก็เป็นโมเมนต์สุดน่ารักล่าสุดอเล็กซานดราได้มีการถ่ายภาพนี้ของยูฟ่าก็เป็นการจัดกิจกรรมของสโมสรที่มีการ welcome หรือว่ามีการต้อนรับดาวตบต่างชาติที่ไปร่วมทีมนั่นเอง เขาก็มีการต้อนรับไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าดลพรของเรา หรือว่าจะเป็นอเล็กซานดราก็ตาม ซึ่งทั้งสองคนดาวตบต่างชาติทั้งสองคนก็ได้เจอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีโมเมนต์อย่างที่เห็นในภาพเลยครับ อเล็กซานดราเธอก็ได้มีการถ่ายภาพนี้ของยูฟ่าแล้วก็มีการเอาลงโซเชียลของตัวเองพร้อมทั้งแท็กหายูฟ่าด้วย นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวความน่ารักครับ ที่เห็นแล้วดีต่อใจมากๆเลย ความเป็นมิตรภาพของดาวตบต่างชาติทั้งสองคนที่น่ารักมากๆเลยครับ